ถ้าเธอทำไม่ดีอ่ะฉันจะหาคนดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ทุกวันนี้ก็คือไม่มีเลยอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะ ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครแล้วอ่ะหายากสุดๆแล้วอ่ะ เธอมาทำแบบนี้อีกแล้วฉันจะไปหาไหน
สภาวะทิ้งตัว
ทุกวันนี้ฉันก็เจอแต่แบบผู้ชายเจ้าชู้อย่างเงี้ยเธอ แล้วก็ไม่เปย์อย่างเงี้ยเธอแล้วเธอมาทำแบบนี้อ่ะไอ้บ้าจะเป็นลม มันกดอยู่แน่เลยมันไม่ตอบเลยอ่ะแล้วยอดก็ขึ้นอ่ะ ยอดขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ เฮ้ย บิ๊กเธออย่าสร้างมาตรฐานให้ฉัน มันหายากเว้ยทุกวันนี้ผู้ชายมันหายาก มันถ้ามันไม่มีใครดีเท่าอ่ะมันมันก็ไม่มีแล้วเด้อ
สภาวะทิ้งตัวแล้วนะพิง
จริงทิ้งตัว เอาจริงๆนะ แมนนะเว้ยแบบไม่กลัวเลยเลยอ่ะ โอ้ยอย่าให้ชมเยอะเดี๋ยวมันจะหายากจะเป็นลมแล้วเนี่ย เปย์ทำไมวะ บิ๊กทำไมต้องดูฉันแล้ว พอแล้ว ค่อยคุยกันหยุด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 ไม่ต้องดู ฉันจะเป็นลม ฉันแบบเสียอาการน่ะนึกออกปะเธอไม่ต้องดูมันเป็นภาพที่ไม่ดี มันเป็นภาพที่ไม่ใช่เบสเลยเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยาดมตกตายละ
มือไม้อ่อน
จะเป็นลมจริงๆว่ะโอ้ยตาย ไอ้บ้าขนาดยาดมตกยังไม่เป็นไรเลยอะ อะว่าไม่ได้นะ ของเขาดีนะ ตายแล้ว
เราจะลงไลฟ์อะไรอีกสิบนาทีนะอีกห้า
หนูต้องลงไลฟ์ตอนสามทุ่มครึ่งนะคะแล้วเขามาเปย์พอดีเลยอะ
เพื่อน love เพื่อน love
I love you. I love you so much. Thank you for everything.
เอาฝากกระซิบอีกรอบ
ขอบคุณนะ รัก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  ขอให้เธอเจริญเจริญนะ ฉันจะปกป้องเธอเองถ้าใครมาด่าเธอพวกนี้เลย love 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 รัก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  ทุกคนก่อนหนูจะลงไลฟ์นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนเฟซิสนะคะทุกคนเป็น cleanser ทำความสะอาดหน้านะคะทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วก็ทำความสะอาดหน้านะคะเป็นทั้ง oil แล้วก็โฟมนะคะทุกคน ครบจบ two in one นะคะทุกคนก็เบสเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นไลฟ์แรกเนาะ ที่เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ไปน่าจะ ต้นเดือนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะคะเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ เบสขอบคุณแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านขอบคุณแฟนคลับคนอื่นๆด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ ขอบคุณนะบิ๊ก <laughs> ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะขอบคุณที่เปย์นะ ไม่เคยได้รับรู้เลยว่าการถูกเปย์การถูก support มันเป็นแบบนี้ขอบคุณมากนะ <laughs> ขอบคุณนะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ มันยังเหลือเวลาอีกเพราะว่าหนูหนูในตารางหนูบอกว่าหนูจะลงตอนสามทุ่มครึ่ง
ฝากสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ทุกชนิดด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคนฝากตัวอื่นๆด้วยนะคะที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเฟซิสนะคะหรือว่าจะเป็นชาชายนะคะทุกคน แล้วก็ยาดมนะคะฟินแฮงนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวหนูว่าจะทำลิปสติกออกมาขายอยู่นะคะก็วันที่ทำลิปสติกก็มาช่วย support กันเยอะๆด้วยนะคะ บ้าบอทำไมการโดนเปย์มันเป็นแบบนี้ ไม่เคยเลยจริงๆนะ จะมาตาย ชื่นใจจริงๆ สินค้าหมดแล้วใช่เหรอ มันขึ้นว่าหมดเหรอ บ้ายังไม่หมด จะหมดได้ยังไงล่ะ